โอ๊ยคุณน้อง
คะ
ทำไมหน้าขาวจังเลยคะ แนะนำแป้งที่คุณน้องใช้ให้คุณพี่หน่อยสิคะ
ได้ค่ะคุณพี่ หนูใช้แป้งซิลิเซ่ค่ะ
เอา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 ให้คุณพี่ตลับนึง
นี่ค่ะ คุณพี่ใช้เบอร์สามนะคะ
แล้วคุณน้องใช้เบอร์ไหน เอาเบอร์เดียวกันกับคุณน้องค่ะ
เออ คุณพี่ใช้เบอร์หนึ่งไม่ได้ค่ะ ต้องใช้เบอร์ที่เหมาะกับสีผิวนะคะ
เบอร์สามหน้าพี่ก็ดำสิ พี่เอาเบอร์หนึ่ง พี่จะได้หน้าขาวๆ
มันไม่ขาวแต่มันจะเขียวค่ะ
มันจะเขียวได้ไงยะ แป้งนะไม่ใช่ชาเขียว
งั้นก็ตามใจคุณพี่แล้วกันค่ะ
ทีตัวเองยังใช้เบอร์ขาวเลย จะมาเอาเบอร์คล้ำให้คนอื่น กะจะหน้าขาวคนเดียวเลยหรือไง
ไม่เขียวก็เทาละงานเนี้ย
พี่พีคไปทำอะไรมาทำไมหน้าเป็นแบบนั้น
เป็นยังไง สวยใช่ปะ หน้าขาวมากเลยใช่ไหมล่ะ
อืม หนูว่ามันดูตลกอ่ะ เหมือนเอาหน้าคนอื่นมาใส่ตัวพี่พิกเลยอ่ะ
เฮ้ย หน้าขาวก็ต้องสวยสิ จะมาตลกได้ยังไง คุณน้องสวัสดีค่ะ
อุ๊ย
ตกใจอะไร
เออเปล่าเปล่าเปล่าค่ะ
วันนี้แนะนำปัดแก้มให้คุณพี่หน่อย เอาชมพูบานเย็นนะคะ
สีชมพูบานเย็น ค่ะ